无情的暴雨被多情的他，乌云在头顶会不停的下。不解的是你眼中的复杂，怎么看着你眼睛对你说呢？外面在 raining raining，想问你 how's going，不会认真解释，因为你也不会用心。你让我 waiting waiting，想知道 what you doing，不会认真解释，反正你也不会动心。You got me feeling like a butterfly，围着你转不敢停下，不管现在 day and night。夏日晚风吹散你的头发。
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ไอโยอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เปลี่ยนสถานที่ค่ะ ตอนนี้นะคะไออยู่ที่ห้องกักตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ทั้งหมด สิบ วันด้วยกันนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่ยาวนานมาก ไม่เคยต้องมาแบบอยู่โรงแรมเองยาวอะไรขนาดนี้ ไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันค่ะ 早上好ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นกักตัววันที่ห้านะคะ เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวเช้ากันนะคะ เป็นข้าวเช้าก็คือช่วงประมาณแปดโมงเป็นต้นไปเนี่ย เขาก็จะมีข้าวเช้ามาวางไว้ที่เก้าอี้บนหน้าห้องนะ แล้วก็เขาก็จะมีประกาศในกลุ่มว่าเออข้าวเช้าว่าส่งเรียบร้อยแล้วให้ออกมาหยิบ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่เอ๊ะมาวางแล้วจริงๆด้วย เห็นไหมคะ หน้าห้องเราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน มีขยะหนึ่งใบ มีเก้าอี้หนึ่งตัว นี่ เป็นอย่างนี้หมดเลย เขาก็จะมาวางไว้ให้หน้าห้อง เราก็หยิบไป เย้ข้าวเช้าได้แล้ว มาลุ้นวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้มีอาหารที่ไอชอบจริงๆด้วย ให้ทายกันว่ามันคืออะไรในนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นโจ๊ก อืม โจ๊กอะไร ตอนแรกมองเป็นไข่เยี่ยวมานะ แต่เหมือนจะแบบมองผิด อาวุธพร้อมแล้วนะคะ เฉลยสิ่งที่เราชอบในนี้คืออะไร เกี๊ยว เราชอบกินเกี๊ยวมาก ใช้ได้ หอมๆ ส่วนอันนี้ก็คือ ลองให้ทุกคนละ มันเหมือนกับ เอ่อ เส้นก๋วยจั๊บอะ เออ เอามาผัด แน่นอนสิ่งที่มีทุกวันจริงๆ จริงๆ ตั้งแต่อยู่มาก็คือไข่ต้ม <laughs> ไม่แน่ใจว่าคนจีนไม่ชอบไข่ยางมะตูมหรือเปล่า <laughs> เดา ต่อมาก็เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นฝักบัวเนาะ ไม่ได้มีอ่าง ไม่ได้มีอะไร แล้วก็มีแชมพูที่เราใช้ มีที่ตากผ้า นี่ก็เป็นซิงค์ อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวพานี่อันนี้คือน้ำที่เขาให้มาแต่เรากินหมดแล้วเราก็เติมน้ำก๊อกเอาไว้นะเพราะว่ามันไม่มีสายฉีดก้นนะทุกคนเอ่อที่จีนน้ำเป็นอย่างเงี้ยแหละส่วนอันนี้นะคะเป็น น้ำเกลือล้างจมูกแบบผง ก็พกมาเพราะว่าเนี่ยแล้วก็มีสลิงเอาไว้ล้างจมูกด้วยก่อนที่เขาจะมาตรวจโควิดก็มีเป็นแบบมีไดร์ให้นะส่วนปลั๊กก็คือด้านบนนะคะจะเป็นปลั๊กแบบที่เราใช้กันที่ไทยนี่แหละก็คือก็คือหัวแปรงเอามายังไม่ได้ใช้เลย นี่ก็วางของใช้ส่วนตัวนิดหน่อย ก็มีแฟบเล็กๆพกมาเนอะเวลาเราแบบอยากจะซักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นการ์ดห้องเนาะแล้วเขาก็จะมีตัวนี้ที่วัดอุณหภูมิมาให้เรานะแต่พอดีไอพกเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์มาจากที่บ้านอยู่แล้วอืม ส่วนอันนี้นี่เราก็จะพกเอาวางไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าทุกครั้งที่เราจะออกประตูใช่ไหมเราต้องใส่หน้ากาก ก็เลยจะวางเอาไว้หยิบสะดวกดีผมเขาอยากให้ที่เขาให้มาเนี่ยเออไอไอก็เก็บไว้ในลิ้นชักอะไรเงี้ยเขาจะให้เป็นถุงแบบนี้ใส่ตลอดเลยเป็นอี้เหลียวของเป็นถุง อี้เหลียวจวงใต้ค่ะเนี่ยตอนเข้ามาเลยเขาจะมีมาม่าให้สองกระบอกใหญ่ๆอันนี้นะก็จะมีเป็น แก้วกระดาษให้นะคะอันนี้ใส่ขนมไว้เมื่อเช้าอะกินไม่หมดแล้วก็แพ็คน้ำมันจะเป็นขวดเล็กนะเออเขาก็จะให้มาแพ็คใหญ่แบบนี้ซึ่งถ้าเกิดทานหมดแล้วอะค่ะก็ออเดอร์ได้กับทางโรงแรมแต่ก็จ่ายเงิน อ่ะแล้วก็จะมีเป็นทิชชู่ให้ตะเกียบนี่ของเรา ตรงนี้อ่ะเป็นทีวี ดูการ์ตูน อันนี้นมเราก็ซื้อมาเองจากร้านค้าเหมือนกัน นี่ก็เป็นมุมที่นั่งเรียนออนไลน์ต่างๆนานาเกือบทุกวันเลย แล้วก็มีที่ตากผ้ามีตู้ ต่อมาก็คือเป็นเตียงที่เรานอน จะบอกว่า มันไม่ใช่เตียงใหญ่เบอร์นี้นะ มันเป็นเตียงคู่เห็นไหม คือตอนเข้ามามันเป็นเตียงที่อยู่ฝั่งนี้เตียงนึง แล้วก็อีกฝั่งนี้เตียงนึงเลยลากอันนี้ดึงเข้ามาติดกัน แล้วก็แบบนอนตรงกลางไปอะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่กิจวัตรประจำวันนะคะ ก็อุ้ยแสงเยอะมาก ก็จะชอบมานั่งที่โต๊ะนี่แหละ เพราะว่าคือนอนเตียงบางทีมันง่วงอะเนาะอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงใน คิว คิว นี้เลยนะ สแกนก่อน โอเค อัลบั้มเราเอง
其实一汹涌的人潮，多凑巧我们能遇到。从开始交换的心跳，能否到最后依然小鹿乱撞？有泪光，你来帮我擦掉。
เดี๋ยวลองนั่งทำดู
静止了也很快就和好。
เป็นเออคุย
两个人不懂得计较，却懂得爱，只要爱着就好。要抵达最美的远方，
ปั่น โฟกัสไหม หน้าแอปก็จะเป็นประมาณนี้ก็ในนี้นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยให้เข้ามาตรงหน้านี้
难免会有一些波涛。夜色中残缺的火焰，多想到最后一。
อ่ะเราก็ลองกดเข้าไป
又过往，幽默对比用冷场对抗，提到了心动我的
พอเสร็จแล้วก็วางบัตรห้องเราไว้ อ่ะ อุ้ย วางปลอดนะคะ แล้วก็จะถ่ายแบบนี้แชะ แล้วก็ลงในกลุ่ม WeChat นะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวัน อืม อันนี้เราซื้อมาจากไทย อืม สั่งในเน็ตมา เดือดๆเลยนะ อ่ะ ได้อยู่ แก้ขัดไปก่อน อืม หอมหอมหอม ลองชิม ร้อนอะ น่าจะดีขึ้นนิดนึงอะ ชอบ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ ดูเวลาก่อน เวลาเท่าไหร่ โมงสิบเก้า ก็มีอะไรบ้าง มีไก่นะคะ น่าจะเค็มๆ ประมาณนี้ แล้วก็มีข้าวให้ ก็ซุปสาหร่าย อืม ที่ไทยก็ห้าโมงยี่สิบเอ็ดนะ คือ เนี่ยกำลังจะกินข้าว มันคือข้าวกลางวันของไอซ์แหละ แต่พอดีวันนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คือถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปกลางวันก็เลยโอเค งั้นก็ยังไม่ทานละกัน ของโรงแรมเนี้ยค่ะ ก็คือสามารถขอยกเลิกอาหารบางมื้อได้นะ อย่างแบบ อย่างของไอซ์เนี่ย ก็คือว่าขอยกเลิกเป็นมื้อเย็นไปตั้งแต่วันที่สองที่เรามาถึงโรงแรมแล้ว เพราะว่าด้วยปริมาณต่างๆ เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นน่ะ รู้สึกว่า เออ แล้วเราอยู่ในห้องไม่ได้ทำอะไรมากเลย ตัดสินใจว่า อ้อ ไม่เอามื้อเย็นไป เอากลางวันมากินเย็นมันอ้วนเหมือนกันไหมอันนี้ <laughs> แต่ก็ยังดีเหมือนเราลดไปมื้อนึงไง อืม ลองมาชิมมื้อเย็นกันนะคะทุกคน ก็อันดับแรกก็คือไม่น่ามีอะไรมาก นี่คือไข่ ไข่เฉยๆ อืม ใส่อะไรกรึบๆด้วยอ่ะ หัวไชโป๊หรือเปล่า อืม ใช่ อันนี้จะแบบจืดๆ ไม่มีอะไรมาก วาย คือเรา คือเราไม่ได้กินเป็นแบบตอน กลางวัน มันวางไว้เย็น มันก็เลยเป็นเยลลี่ไปแล้ว ขอไปทานข้าวก่อนนะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันถัดไปนะคะ คือพอตื่นมาตอนเช้าว่าทุกคน คือไอก็ได้ยินมาว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีมาตรวจโควิดนะคะ ซึ่งวันนี้มันไม่ใช่แบบว่าตุเปิดมาตรวจน้ำลายปกติอะ แต่เขาจะเข้ามาในห้องเลยมาตรวจแบบ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนนะ ป้าย ป้ายจากสิ่งของหรืออะไร แต่ feel มันคือแบบ feel environment พี ซี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เลยตื่นเต้นนิดนึง ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวมาอัดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าแบบมันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็แบบเพิ่งเรียนแบบออนไลน์อะไรเสร็จ 没有，
没有，你
晚上也取消了。
你这年就取消了吗？
是的。我在
减肥啊？
上网课，对，减肥。
因为今天第七天了。嗯。就第一天跟第七天要要扎手指。
哦。
你是住几天？
เรียบร้อยแล้วนะคะ โดนเจาะนิ้วมา นี่เป็นแดงๆ ก็เหมือนกับว่าจะมีการเจาะเลือดเพื่อที่จะแบบเอาไปตรวจพวก น่าจะเป็นพวกไข้มาลาเรียอะไรอย่างงี้มั้งคะ น่าจะระบาดอยู่ เออแล้วก็มีเอาโทรศัพท์ให้ แล้วก็แบบ เออเอา เอาที่ตรวจอะมาแบบปลาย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 แค่นั้นไม่มีอะไร แล้วก็ตรงปลั๊กตรงห้องอะไรไม่ได้โดนตรวจเหมือนคนอื่น ก็ เออ แล้วก็มีแบบ คือคนตรวจอะผู้หญิงใช่ไหมคะ คือจะเข้ามาตรวจแบบบ่อยๆอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบเริ่มชินกันแล้ว มีการเมาท์มอยนิดๆหน่อยๆ <laughs> เพลินๆดี แกก็แบบน่ารักดี
นี่แม่ก็เล็งจะถ่ายเธออยู่เนี่ยแต่กล้องบังหน้าเธอ
อ๋อเหรอ เป็นแม่อันใหญ่ก่อน จะได้มีแม่ในวิดีโอไอไง <laughs> บายบายหน่อย เย้ <laughs>
你我们只有讲这个 P P T 对吧？还有还有什么就是要说的吗？就这个 P P T 里面有那个对吧？
这是最后一个评价也已经放进去了。
评价是吧？
对对，这个评价。
好，那就这样吧啊，
好的，
谢谢啊，
不客气，你也辛苦啦，明天见哦。
你辛苦了啊。好，明天见。好嘞，那就这样吧啊。好的，好的。
好。เมื่อกี้ก็มีเพื่อนเอ่อในกลุ่มโทรมาพอดี เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะจะมีเอ่อ present วิชาหนึ่งแล้วก็จับกลุ่มรวมกับแบบเพื่อนๆต่างชาติอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวจบวิดีโอกักตัวหนึ่งวันเท่านี้ก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวพวกเอิ่มรายละเอียดต่างๆอะค่ะว่าแบบค่าใช้จ่ายเป็นยังไง แล้วก็ต้องมีการสมัครโค้ดอะไรบ้างข้อมูลที่มันสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะไอซ์จะมารวมทั้งหมดเป็น อี พี หนึ่งให้อ่าแล้วก็อธิบายให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ไปนอน เล่นยังไม่นอนหรอกนอนเล่นก่อน บายบาย